สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้นหากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะแม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะหากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปจะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอสำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิปไพ่เล่าเรื่องหัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะเมื่อแม่หมออ่านไพ่ Tarot จบแล้วเดี๋ยวตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลังวันนี้ใช้ไพ่ชุด Tarot of Little Prince และ Butterfly Oracle คลิป random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญคำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติมอาจเป็นวันเกิดเดือนเกิดอายุของคุณและเขาหรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบ้านเลขที่หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ 80-100% ก็เป็นได้ธาตุลมราศีกุมเมถุนตุลธาตุดินราศีมังกรพฤษภกัน และธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนูตัวเลขที่เกี่ยวข้องเลข1 3 4 5 6 7 9 10 14 41 16 61 63และ36วันที่เกี่ยวข้องวันจันทร์วันพุธวันพฤหัสวันศุกร์และวันเสาร์ Random for You ไพ่เล่าเรื่อง King of Cups พลังงานไพ่ใบแรก เป็นพลังงานจากใครคนหนึ่ง ที่เขารักคุณอย่างมาก รักคุณหมดทั้งหัวใจ หัวใจเขามีไว้เพื่อคุณเท่านั้น เขาเป็นคนที่จิตใจดี อ่อนโยนมากๆ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ อยากจะเข้ามาแสดงออกในความรัก อยากจะบอกรักให้คุณได้ยินได้ฟังทุกวันทุกคืน ดูภาพเนี้ยที่เขาจับหัวใจเนี่ย เขาอยากให้คุณรู้ อยากให้คุณได้ยินเสียงว่าหัวใจของเขาเต้นแรงเพียงใด เมื่อเขาคิดถึงคุณ เมื่อเขานึกถึงคุณ เขากำลังจะมาเปิดเผยหัวใจกับคุณ ถึงความรักมากมายที่เขามีต่อคุณ The Hierophant พลังงานของเขาเป็นคู่แท้ เป็นคู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลกำหนดมาเพื่อคุณ เขาเป็นคนที่ดีมาก เขาจะรักคุณอย่างดีที่สุด จะไม่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ พลังงานไพ่ไฮโรแฟนต์เนี่ยคือไพ่สังฆราช มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลอยู่เบื้องหลังทุกเหตุการณ์ในความสัมพันธ์นี้ เขาไม่สามารถที่จะรักใครได้อีก เพราะนี่คือโชคชะตา คุณกับเขาเท่านั้น เกิดมาเพื่อรักกัน เกิดมาเพื่อเคียงข้างกัน เป็นคู่แท้ เป็นคู่ครองคนสุดท้ายของชีวิต คุณกับเขารอคอยกันมานานแสนนาน กว่าจะได้ลงเอย กว่าจะได้สุขสมหวังในความรักครั้งนี้ อายุเลข4 อายุเลข5 หรือบางคนเลข6ก็เป็นได้ Ten of Wands เขาเก็บซ่อนความรักที่มากมายนี้มาเนิ่นนาน เขารู้จักคุณแล้ว เขาแอบมองดูชีวิตคุณ ยิ่งเห็นคุณ ก็ยิ่งรักคุณ เขาเห็นในความดี เขาเห็นในการที่เป็นคุณ เขายิ่งรู้สึกหนักใจถ้าหากเขาต้องนิ่งเงียบต่อไป เขาทนไม่ได้ เขาทนไม่ไหวแล้ว ความรักที่มากมายนี้ จุกอกจุกหัวใจ จะต้องมี take action ในการเข้าหา ในการพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้ Four of Cups สถานการณ์ของคุณกับเขา นิ่งเงียบกันไป ไม่ใช่คนที่พูดคุยกันทุกๆวัน การที่เขานิ่งเงียบไปเนี่ย เขารักเพียงคุณ ความรักของเขาเหมือนดอกกุหลาบที่เบ่งบานและเติบโตขึ้นทุกวัน เขาเก็บหัวใจเอาไว้เป็นอย่างดี เพื่อรอคอยวันเวลาที่เหมาะสม เพื่อนำมามอบให้คุณ ความรักที่เขามีต่อคุณก็เหมือนดอกกุหลาบดอกนี้ เขาหวงแหน ทั้งตัวและหัวใจ เขาเป็นคนที่หวงแหนความโสด ไม่ให้ใครเข้าใกล้ ไม่ให้ใครเข้าถึงหัวจิตหัวใจเขาอย่างง่ายดาย เพราะเขาอยากเก็บหัวใจดวงนี้ ความรักที่เบ่งบานกลางหัวใจ อยากเก็บเอาไว้เพื่อคุณ สถานการณ์ที่นิ่งเงียบกันไป เขารักคุณทุกๆวัน เขามีคุณอยู่ในทุกความรู้สึกนึกคิด ไม่สามารถที่จะแยกจากคุณออกจากหัวใจของเขาได้ Three of Wands พลังงานคนคนนี้เป็นคนทางไกล อาจเป็นต่างชาติ หรือว่าเป็นคนไทยที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศ เขากำลังจะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณ กลับมาอย่างมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะบอกความรู้สึกที่แท้จริง มาสารภาพรัก มาสารภาพว่าคลั่งรัก แอบมองแอบส่องคุณมาเนิ่นนาน เขาไม่อยากเก็บอาการที่รักคุณมากมายนี้เอาไว้อีกแล้ว อยากแสดงออก อยากบอกให้คุณรู้ และเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์อย่างจริงจัง คนคนนี้เขากำลังวางแผนการ ในการเดินทางมาหาคุณ เขาอยากใช้เวลาร่วมกันกับคุณ เมื่อเขาติดต่อสื่อสารทักทายหาคุณแล้ว ข้อความแชทของเขาเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากมาย เขาอยากที่จะมาบอกรักคุณ อยากมาพูดถึงทิศทางความสัมพันธ์กับคุณ มาบอกกับคุณตรงหน้า มาบอกกับคุณตัวเป็นๆ ไม่อยากพูดผ่านโซเชียลมีเดีย ไม่อยากพูดผ่านแอปพลิเคชันใดๆ Six of Wands ถึงแม้เขาจะช้าหรือนิ่งเงียบไปบ้าง แต่ปลายทางความหวังของเขา คือการได้รับชัยชนะ คือการประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้ เขากำลังทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เดินทางไปหาคุณ เขาเป็นคนทางไกลที่อยู่ไกลจากคุณมากๆ มีเกณฑ์เป็นต่างชาติ พลังงานคนทางไกลที่อยู่คนละประเทศ ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาพบเจอกัน เขากำลังจัดการจัดแจงชีวิตของเขา เพื่อให้มีเวลามาอยู่กับคุณนานๆ จะได้ลางาน จะได้หยุดงาน จะได้ไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องอื่นในขณะเวลาที่อยู่ด้วยกันกับคุณ เปิดไพ่มาตั้งหลายใบแล้ว ไม่มีเรื่องอื่นให้เล่าเลย มีแค่ความรู้สึกที่คนคนหนึ่งรักคุณมากๆ อ่ะ แล้วยังไงต่อ อ้าว The Chariot ไพ่เล่าเรื่องต่อกันดีๆ เนี่ย เตรียมและเครื่องบินเนี่ยคือการวางแผน ที่จะลางานหยุดงานหรือว่าเคลียร์ตารางเวลา สุดท้ายก็สำเร็จอย่างที่คิด มาแล้วจะเดินทางมาหาคุณ จะได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกัน คนทางไกลคนนี้ เขาจะรุดหน้าก้าวหน้าในความสัมพันธ์ จะพุ่งทะยานในความสัมพันธ์แล้ว ไม่นิ่งไม่เงียบไม่เฉยอีกต่อไปแล้ว เขาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ต้องเดินทางบ่อย ดวงชะตาชีพจรลงเท้า และดวงชะตาของเขาก็จะต้องได้คู่ครอง เป็นคนทางไกล หรือเป็นคนต่างชาติต่างภาษากับเขา เนี่ยคือการกำหนดจัดสรรของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่อให้อยู่ห่างไกลกันสุดทวีปซีกโลก ก็จะได้เดินทางมาพบเจอ The Hermit คนคนนี้เขารู้จักคุณ สักระยะหนึ่งแล้ว บางคนหลายเดือน บางคนหลายปีแล้ว เขาแอบมองแอบส่องคุณอยู่ตลอดเวลา ส่องหนักมาก โดยเฉพาะตอนกลางคืน เขามองคุณดีมากๆ มองคุณเหมือนดวงดาว มีความสง่างาม มีความเฉิดฉาย มีออร่า ยิ่งมองยิ่งหลงไหล ไม่มีวันเบื่อเลย เขาก็มองคุณจากที่ไกลๆ มองคุณในพื้นที่ของเขา ยิ่งเขามองยิ่งเขารู้จักเขายิ่งรักคุณ คนที่นิ่งเงียบนิ่งเฉยคนนี้ เขาได้เรียนรู้หัวใจตัวเอง ได้เรียนรู้จักคุณ จนตอนนี้เขามั่นใจและแน่ใจอย่างมาก ว่าคุณนี่แหละเป็นคู่แท้ของเขา เพราะเขาไม่สามารถที่จะตัดขาดคุณ ไม่สามารถที่จะหยุดรักคุณได้เลย Three of Pentacles พลังงานคู่แท้ทางจิตวิญญาณที่กำลังจะได้ reunion คู่แท้ทางจิตวิญญาณ คู่ twin flame จะได้รวมตัวกันแล้ว และเป็นการกลับมารวมตัวด้วยพลังงานจิตวิญญาณที่หนักแน่นแข็งแกร่ง เด็กคนนี้เขากำลังวาดรูปน้องช้าง พลังงานของช้างก็คือหนักแน่นมากๆ มั่นคงมากๆ หัวใจที่มุ่งมั่นเพื่อจะรักคุณ หัวใจที่แน่วแน่ อยากที่จะสมหวังกับคุณ อยากที่จะแต่งงานกับคุณ ความรักที่เป็นปึกแผ่น ความรักที่พร้อมจะลงหลักปักฐาน เขาจะวนกลับมาในชีวิตคุณ ด้วยพลังงานที่ตั้งใจที่จะรักคุณ Nine Wands พลังงานของเขาวันนี้จิตวิญญาณเขาเติบโตและตื่นรู้ เขาตื่นรู้แล้วว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่มีค่า เป็นพลังงานที่ไม่สามารถหาได้จากที่ไหน พลังงานที่ทำให้เขารักหลงไหลหมดหัวใจ ก็คุณนี่แหละเป็นคู่แท้ของเขา มีแรงดึงดูดต่อหัวใจของเขาอย่างมหาศาล ไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดยั้งเขาได้แล้ว ไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดยั้ง การที่เขาจะเข้ามาหาคุณ The Lovers โอ้คนคนนี้เขารักคุณเหลือเกิน พลังงานคนที่รักคุณมาก รักมากเท่ากับที่เขารักชีวิตตัวเอง คู่แท้ทางจิตวิญญาณพลังงานก็เป็นอย่างนี้ เขารักตัวเองมากแค่ไหน เขาก็รักคุณมากเท่านั้น เพราะคุณสองคนเป็นจิตวิญญาณดวงเดียวกัน เขาจะทนุถนอมคุณ สายตาเขาเนี่ย จดจ้องเพียงคุณเท่านั้น ไม่สามารถที่จะมองเห็นใครเลิศเลอ perfect หรือทรงคุณค่าเท่าคุณได้อีกแล้ว คุณคือคู่แท้ คุณคือความรักที่เขาตามหารอคอยมาทั้งชีวิต เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มีสถานภาพเป็นคู่รักคู่แฟน เป็นคู่สามีภรรยา อยากที่จะอยู่ใกล้ชิดคุณไม่ยอมห่างไม่ยอมจากไปไหน พลังงานของเขาเนี่ย เขากำลังวางแผนการ ที่จะสิ้นสุดความห่างไกล ในเมื่อเกิดมาเป็นคนไกล เลือกชาติกำเนิดไม่ได้ แต่เขาจะเลือกคุณเป็นคู่ครองคู่ชีวิต และจะเลือกวิถีชีวิต เพื่อให้ได้มาอยู่เคียงข้างคุณให้ได้ Four Wands โอ้ ไพ่สี่ไม้เท้า 11 11 คู่ twin flame คู่แท้ทางจิตวิญญาณ ใกล้ถึงเวลาแล้ว วันนี้คลิปนี้ไพ่ไม่พูดถึงปัญหา ไม่ได้พูดถึงบททดสอบอันยากลำบาก อ่านไพ่แบบเบาสบาย มีพลังงานความรักอย่างเดียวเลย คลิปนี้ไม่มีอะไรเลย มีแต่พลังงานคนคนหนึ่งที่รักคุณมาก รู้แล้วว่ารักมากไม่สามารถที่จะเลิกรักหรือว่าตัดขาดคุณได้ ไปไหนไม่ได้แล้วชีวิตนี้ นอกจากเดินหน้าต่อไปเพื่อรักคุณ เขากำลังวางแผนการ เพื่อจะแต่งงานกับคุณ บ้านเรือนหอ หรือบ้านที่คุณกับเขาจะได้อยู่ด้วยกันเนี่ย เขาวางแผนการเอาไว้หมดแล้ว ตระเตรียมเอาไว้หมดแล้ว รอแค่เข้ามาบอกคุณแค่นั้นแหละ คุณไม่ต้องรออะไรอีกแล้ว เป็นการกลับมารวมตัวกันอย่างสมบูรณ์ ไพ่ไม่ได้เล่าว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เกิดอะไรบ้างนะ แต่เหมือนเป็น stage เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วอะที่จะได้กลับมารวมตัวกันแล้ว ใครคนนี้รักคุณมาก เขารักคุณมากๆ ไม่มีเงื่อนไขใด ขอเพียงได้รักคุณ ขอเพียงได้แต่งงานกับคุณ คุณรับรักเขาได้ไหม เขาจะซื่อสัตย์กับคุณไปตลอดชีวิต The Tower เขาจะเข้ามาอย่างกระทันหันเร็วพลันทันด่วน คุณอาจจะตกใจ คุณอาจจะช็อกหัวใจ เขาอาจจะทักแชทมาแล้วบอกว่า พรุ่งนี้ไปรับที่สนามบินด้วยนะ แล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน จะเป็นการเซอร์ไพรส์ครั้งยิ่งใหญ่ ทำให้คุณช็อกหัวใจไปเลย ทำให้คุณอึ้งไปเลย กับสิ่งที่เขากำลังจะทำเพื่อคุณ จะมีการติดต่อสื่อสารแบบที่คุณไม่ได้คาดคิด จะมีการเดินทางมาหา และพูดถึงความรู้สึกทั้งหมดที่เขามีต่อคุณ ว่าเขารักคุณมากมาย เขาขาดคุณไม่ได้ และเขาจะพูดเรื่องการแต่งงาน เขาจะทำทุกอย่าง ไม่ยอมสูญเสียคุณไป คนคนนี้เขานิ่งมานาน เขาเงียบมานาน แต่การนิ่งเงียบของเขา เขากำลังตระเตรียมแผนการในการแต่งงาน กำลังวางแผนการทุกอย่างเพื่อจะได้กลับมารียูเนียนกับคู่ twin flame ของเขา นั่นก็คือคุณ Five of Cups เขาเสียใจนะ ที่เขานิ่งเงียบไปนาน เขาเสียใจที่เขาไม่ได้บอกว่าเขารักคุณมากแค่ไหน ไม่เคยอธิบายว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปอย่างไร เขาเสียใจที่เขาทำเช่นนั้น ในอดีตจิตวิญญาณเขาเป็นเด็กน้อย จิตวิญญาณเขาเด็กเหลือเกิน ทำอะไรเนี่ย ไม่คิดหน้าไม่คิดหลัง อยากเงียบก็เงียบ อยากหายก็หาย คุณไม่ต้องรู้หรอกว่าเขาทำอะไร คิดแบบนั้นน่ะ โดยที่ไม่ได้นึกถึงว่าคุณจะกังวลใจ คุณจะรอคอยเขาด้วยความรู้สึกอย่างไร เขาเสียใจ เขาเสียใจที่ทำไปแล้ว เขาเสียใจที่เขาทำแบบนั้น เสียใจที่นิ่งเงียบไปโดยที่ไม่อธิบาย ไม่บอกให้คุณรู้เลยว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ เขาจะสิ้นสุดความเจ็บปวดนี้ โดยการกลับมาชดเชยและเยียวยาหัวใจคุณ ด้วยความรักอย่างมากมาย ด้วยสถานภาพที่จริงจัง ด้วยการขอคุณแต่งงาน เขาอยากแต่งงานกับคุณมากๆ เขาไม่อยากห่างไกลคุณแม้แต่เสี้ยววินาที Page of Cups บอกรักอีกแล้ว คนคนนี้เขา in love นะ เขารักคุณมาก ตื่นมาก็คิดถึงคุณคนแรก ก่อนจะหลับตานอนก็คิดถึงคุณเป็นคนสุดท้าย หลับไปแล้วก็ยังฝันถึงคุณ โอ้ย คนคนนี้ เขาไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้ ถ้าไม่ได้ลงเอยกับคุณ เขาอยากแต่งงานกับคุณมากๆ จะมาสารภาพรัก จะมาอ้อนวอนร้องขอความรักจากคุณ Ace of Cups โอ้ พลังงานคลิปนี้ เป็นพลังงานที่คนคนหนึ่งรักคุณมาก รักล้นอกล้นใจ ถึงเวลาละ Divine Timing เวลาอันศักดิ์สิทธิ์นี้ที่เขากำลังจะมาบอกรัก มายื่นข้อเสนอในความรัก เขาจะขอคุณแต่งงาน เขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาจะบอกคุณว่าเขารักคุณมาก แต่งงานกันไหม เนี่ย คลิปนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในสถานภาพความสัมพันธ์ จากที่นิ่งเงียบกันไป เข้ามาแบบจู่โจม เข้ามาแบบเล่นใหญ่ รักครั้งยิ่งใหญ่ รักคุณมากมาย อยากแต่งงานกับคุณ นี่คือความต้องการของเขา นี่คือพลังงานที่โดดเด่นเพียงพลังงานเดียว คือเขารักคุณมาก เขาอยากแต่งงานกับคุณ ไม่มีเรื่องอื่นๆใดๆที่จะให้เล่าได้เลยในคลิปไพ่เล่าเรื่องวันนี้ พลังงานคู่ twin flame กำลังจะได้ reunion แล้ว ใกล้มากแล้วจริงๆ หากใครกดเข้ามาฟังคลิปนี้นะ หากคุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่รอคอย แยกจากพรากจากกัน ผ่านสถานการณ์ที่วิ่งหนีวิ่งไล่ตามกันไปกันมา จบแล้วสิ้นสุดแล้วขั้นตอนเหล่านั้น กำลังจะได้สุขสมหวัง กำลังจะได้ลงเอย กำลังจะได้รวมตัวกันแล้ว สำหรับคู่แท้ทางจิตวิญญาณ แม่หมอตั้งชื่อไพ่เล่าเรื่องวันนี้ว่า เขารักคุณมาก อยากแต่งงานกับคุณ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Healing from the past การรักษาเยียวยาจากอดีต คนนี้ก็เคยทำให้คุณเสียใจแหละ แต่ตอนนี้เขาคิดได้แล้ว เขาก็เสียใจไม่แพ้กัน ที่เคยทำให้คุณเสียใจ เขาจะกลับมาเยียวยาหัวใจคุณ จากความเจ็บปวด จากคำพูดและการกระทำในอดีต ถ้าหากเขาเคยทำร้ายจิตใจคุณ คุณจะได้รับการเยียวยา ด้วยพลังงานความรักอย่างมากมาย ด้วยคำพูดด้วยการกระทำ อย่างชัดเจนในใจว่าเขารักคุณ Moving การย้ายหรือการเคลื่อนไหว ความหมายแรก ใครคนนี้หยุดนิ่งในความสัมพันธ์มาเนิ่นนาน ถึงเวลาแล้วที่เขาจะเคลื่อนไหวเคลื่อนตัวในความสัมพันธ์ ความหมายที่สอง การย้ายเนี่ยหมายถึงการโยกย้ายมาอยู่ด้วยกัน มาอยู่บ้านหลังเดียวกันฉันสามีภรรยา มาแต่งงานกัน เขาเตรียมแผนการทุกอย่างเอาไว้แล้ว เตรียมตัวรอฟังแผนการจากเขาได้เลย แต่มองว่าคนคนนี้เขาจะให้คุณโยกย้ายไปอยู่กับเขา เขาจะมารับคุณ เพื่อไปแต่งงาน ไปอยู่บ้านเมืองเขา ไปอยู่ประเทศเขา ไปอยู่จังหวัดของเขา Hobbies งานอดิเรก เมื่อคุณกับเขา ได้ลงเอยลงตัวลงใจกันแล้ว เขาจะเลี้ยงดูอุปถัมภ์คุณอย่างสุขสบาย เขาจะไม่ให้คุณทำงาน มีชีวิตแค่ทำงานอดิเรกที่คุณชอบที่คุณรัก ทำแค่นั้นพอ ชอบอะไร ชอบปลูกต้นไม้จ้ะ ชอบตกแต่งสวน นะ ชอบจัดดอกไม้ในแจกัน ก็ทำไปแค่นั้น เป็นงานอดิเรกไป ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลง คนคนนี้เขาตระเตรียมแผนการทุกอย่างเอาไว้อย่างดีแล้ว แค่คุณตกลงแต่งงานกับเขา ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงจากเดิมไปตลอดกาล Memories ความทรงจำ คนคนนี้มีความทรงจำมากมายเกี่ยวกับคุณ ความทรงจำที่ลึกซึ้ง ความทรงจำในไพ่ใบนี้พลังงานเนี่ยลึกซึ้งยาวนาน เป็นคู่รักคู่แท้กันตั้งแต่อดีตชาติ มีสัจจะสัญญาผูกพันกันมา จิตวิญญาณของเขาจดจำคุณได้แล้ว ความทรงจำเบื้องลึกจากจิตวิญญาณ บอกเขาว่าคุณนี่แหละ คู่แท้ทางจิตวิญญาณ เมื่อเขาตื่นรู้ เมื่อเขาจดจำจิตวิญญาณเดิมแท้ได้ คนคนนี้ไม่สามารถอยู่ได้ถ้าไม่มีคุณ คุณอยู่ในทุกความรู้สึกนึกคิด อยู่ในทุกความทรงจำของเขา Family Changes การเปลี่ยนแปลงในครอบครัว จะเกิดการเปลี่ยนแปลง เกี่ยวกับครอบครัว ตอนนี้ถ้าหากคุณโสด เตรียมตัวมีครอบครัว เตรียมตัวมีสามี เตรียมตัวแต่งงานได้เลย คนคนนี้จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณจากเดิม เขาจะขอคุณแต่งงาน นะ เขาจะมาสร้างครอบครัวกับคุณ มาลงหลักปักฐาน ทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณอยู่เคียงข้างเขา เป็นคู่แท้ เป็นความรักแท้ครั้งสุดท้ายในชีวิต Motivation แรงจูงใจ เขานิ่งเฉยไม่ได้ ถึงเวลาอันเหมาะสม ถึงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กระตุ้นเขา ให้เขาได้รับรู้ จิตวิญญาณเขาเนี่ยบอกเขาเสมอ ว่าจะต้องกลับมา จัดการความสัมพันธ์นี้ให้ถูกต้องเหมาะสม ทำทุกอย่างตามหัวใจ แรงจูงใจเดียว ที่ทำให้เขากลับมา คือความรักอย่างมากมายที่มีต่อคุณ และคุณคือแรงจูงใจเดียวในโลกใบนี้ที่ทำให้เขาคลั่งรักได้มากมายถึงเพียงนี้ Adult Children เด็กผู้ใหญ่ จิตวิญญาณของเขาเติบโตและตื่นรู้แล้ว นี่จึงคือเวลาที่จะได้รวมตัวกันอย่างแท้จริง พลังงานคู่ twin flame เนี่ย masculine จะตื่นรู้ที่หลัง feminine เสมอ แต่ถ้าหากเขาตื่นรู้แล้ว พลังงานเขาจะไวมาก เมื่อเขาจดจำคุณได้ จิตวิญญาณอีกครึ่งหนึ่งของคุณน่ะ เขาจะจัดการความสัมพันธ์นี้อย่างรวดเร็ว เพื่อให้ได้กลับมารวมตัวกับคุณ เพราะเขาจะอยู่ไม่ได้ จะโหยหา จะคิดถึง จะทุกข์ทรมานถ้าห่างไกลกับคุณ จิตวิญญาณของเขาเติบโตและตื่นรู้ มีระดับพลังงานที่เท่าเทียมกันกับคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล จึงได้ปล่อยเขา จึงได้เปิดทางให้เขาเข้ามาเพื่อไล่ล่าจู่โจม ความรักความสัมพันธ์นี้ เพื่อให้คุณกับเขาได้แต่งงานกัน ได้กลับมารวมตัวกันอย่างรวดเร็ว Healthcare Change การเปลี่ยนแปลงการดูแลสุขภาพ ความหมายที่ 1 หมายความตามหน้าไพ่ เขาเนี่ยกลับมารักตัวเองดูแลตัวเองอย่างดี ออกกำลังกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์ ดูแลสุขภาพอย่างดี เขาอยากมีชีวิตที่ยืนยาวเพื่อจะได้ใช้เวลาต่อจากนี้อยู่กับคุณไปตลอดชีวิต จากในอดีตเขาอาจจะไม่ได้รักตัวเองมากนัก ดื่มเหล้าทานอาหารไม่เป็นประโยชน์นอนดึก ไม่มีอีกแล้วพฤติกรรมการใช้ชีวิตเช่นนั้น คนคนนี้กับคุณจำเป็นต้องผ่านบททดสอบเรื่องการรักตัวเองก่อน จึงจะมาถึงจุดพลังงานที่จะได้รวมตัวกันได้ ความหมายที่ 2 การเปลี่ยนแปลงการดูแลสุขภาพ เปรียบเทียบกับความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ จะมีคุณภาพ จะมีแต่เรื่องราวที่ทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณใจฟู เขาจะเป็นคนรักที่ดี เป็นคนรักที่มีคุณภาพ จะสนใจใส่ใจ จะเข้าใจคุณในระดับลึกถึงจิตวิญญาณ แม่หมอขอจบคำทำนายไพ่เล่าเรื่องแต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมากหากเพื่อนๆ จะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ